กรณีของ SAPPE ก็ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้น <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบริโภคนะครับ ที่ผลประกอบการเองก็มีการเติบโต ให้ได้เห็นอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องราคาหุ้นนี้ก็ทะยานทำสถิติ all time high แล้ว all time high
ครับ
นะไม่จบไม่สิ้นสักที
อา
ล่าสุดส่งสัญญาณว่าเดี๋ยวไตรมาส 2เนี่ย
อะฮะ
กำไรโตต่อนะ
อา
โตต่อแล้วก็จะทำสถิติ all time high
อะฮะ
อีกแล้วครับท่าน
นะครับก็งานนี้ก็มีการส่งสัญญาณมาจาก คุณปิยจิตนะครับรักอริยพงศ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ SAPPE เองนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าผลการดำเนินงานในช่วงของไตรมาส 2 ของปีนี้นะครับจะเติบโตทำสถิติ all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากในช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับเนื่องจากว่าตลาดในต่างประเทศตลาดต่างประเทศในทุกทวีปเนี่ยมีการขยายตัวนะครับและก็มีการขยายช่องทางทางการขายเนี่ยให้ครอบคลุมมากขึ้นขณะเดียวกันตลาดในประเทศเองก็ยังมีการขยายตัวได้ดีนะครับโดยจะมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับแล้วก็เพิ่มแคมเปญทางการตลาดเพื่อกระตุ้นยอดขายให้มากขึ้นนะครับสัญญาณชัดนะครับ all time high นะครับขณะเดียวกันนะปัจจุบันเองในแง่ของอัตราการผลิตนะครับสูงอยู่ถึงประมาณ 80% นะครับแล้วก็ยังเดินหน้าที่จะขยายไลน์ในการผลิตเพิ่มอีก 20% นะครับด้วยงบลงทุนประมาณสัก400 ล้านบาทแล้วก็จะเริ่มเดินเครื่องผลิตได้ตั้งแต่ต้นไตรมาส 2 นี้เป็นต้นไปนะครับขณะเดียวกันนะครับในแง่ของภาพรวมทั้งปีบ้างนะครับบริษัทก็มีการตั้งเป้าหมายจะมีรายได้จากการขายนะครับเติบโตประมาณ 20-25% จากปี 2566 ที่มีรายได้จากการขายได้รวมอยู่ที่ 6,050 ล้านบาทนะครับหลังจากที่ผลการดำเนินงานไตรมาสแรกออกมาก็ถือว่าทำสถิติ all time high มาแล้วนะครับขณะเดียวกันนะครับบริษัทก็ยังมีการควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายในปีนี้ให้เป็นไปตามนโยบายนะครับที่วางไว้นั่นเองนะครับ
ความเห็นจาก ทางบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยนะครับก็คาดการณ์กำไรสุทธิในช่วง ไตรมาส 2 และไตรมาส 3 ของปีนี้ สำหรับ SAPPE ว่าจะยังคงเดินหน้าทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่อง โดยเป็นผลมาจากกำลังการผลิตใหม่ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็กำลังเข้าสู่ช่วง high season ของธุรกิจ ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวของรายได้ทั้งในประเทศและการส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศนั้น ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามในเชิงของอัตรากำไรขั้นต้นคือ gross profit margin ก็จะลดลงมาเล็กน้อยจากราคาน้ำตาลเฉลี่ยในปีนี้ที่คาดการณ์ว่าจะสูงกว่าช่วงปี 2566 ที่ผ่านมา ทั้งนี้ยังคงประมาณการกำไรสุทธิของ SAPPE สำหรับงวดปี 67 ไว้ที่ 1,307 ล้านบาทนะครับหรือขยายตัวเพิ่มขึ้น 22% จากปี 66 โดยกำหนดคำแนะนำเป็นซื้อ ให้ราคาเป้าหมายนะครับที่ 106 บาทคิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบัน ก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
เอานะในแง่ของ
ครับ
gross profit margin อาจจะหดตัวลงแต่ก็คงจะถูกชดเชยด้วยปริมาณการขายนะครับ
อือฮึ ครับ
ที่ก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น ทางนี้ที่ราคาเป้าหมายเนี่ย106 บาท ดูเหมือนอัพไซด์มันค่อนข้างจะจำกัดแล้วนะฮะเหลือเพียงแค่
อืม
5% เท่านั้น
ครับ
ก็เนื่องจากว่าราคาหุ้นก่อนหน้านี้มันเป็นลักษณะของการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะฮะก็เดี๋ยวคงต้องดูถ้าตัวเลขไตรมาส 2 ออกมา ทำสถิติ all time high ได้จริง และอาจจะสูงกว่าที่มีการคาดการไว้
อือฮึ
นะฮะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการปรับเพิ่มประมาณการสำหรับทั้งปีหรือไม่
อืม
อย่างไรก็ดีหากยังไม่มีการปรับเพิ่มประมาณการตรงนี้เนี่ย
ครับ
ในแง่ของราคาเป้าหมายที่ดูแล้วอัพไซด์จำกัด อาจจะเป็นความเสี่ยงในระยะสั้น
อืม
นะฮะอันนี้ก็เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดแต่มีการส่งสัญญาณถึงงบ Q2 ออกมาดีแบบนี้
ครับ
ก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการเก็งกำไร แล้วก็เป็นผลบวกต่อราคาหุ้นในระยะสั้นได้เช่นกันนะครับ
ครับ